It's Amityville. Never mind what you thought, yeah, it's good to be skilled. Like Amityville, never mind what you thought, yo, it's good to be skilled. Amityville, never mind what you thought, yo, it's good to be skilled, huh? Yo, Amityville, never mind what you thought, yo, it's good to be skilled.
They call it new love. Well, that's the tagline anyway. It's faster, thicker, stronger than the rest around. She's got a crazy streak. I think.
สวัสดีฮะวันนี้อยู่กับผมนะฮะ นี่คือเกมWorld of Tanks นะฮะ World of Tanks นะฮะสำหรับ part แรกนะฮะ ก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงผมกันเลย ก็คราวนี้จะมาพูดให้ดังๆหน่อยนะฮะ คือเราก็จะมา ไงอะคือเรานะฮะ จะมาพูดเกี่ยวกับรถถังใหม่นะ เพราะ part แรกเนี่ยไม่ได้ยินเสียงผมเลยนะฮะ โอเค นะฮะ ก็สำหรับรถถังนะฮะ ตอนนี้ผมมี tier 3นะฮะ คือมาอธิบายนี้ก่อนนะฮะ คือรถถังเนี่ยจะแบ่งเป็น tier นะฮะ คือ tier 1 tier 2 tier 3จะ up ไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ละ tier นะฮะ ผมเพิ่งถึง tier 3เท่านั้นนะฮะสำหรับตอนนี้นะฮะ ก็ตอนนี้ผมมีประเทศอเมริกา 3 คัน แล้วก็ประเทศหาอีก1คันก็ไม่รู้นะฮะ โอเค การยกระดับนะฮะ นี่คือดาวสีฟ้าจะเอาไปเพิ่ม tier แต่ละ tier นะ ให้มันแบบยังไง คือให้มัน up tier แต่ละ tier ไปได้ เช่นอย่างนี้ฮะ การวิจัยนะจะรับ tier จะปรับ tier แต่ไอจาก 4,000 นี่ต้องการ 5,250 ดาวนะฮะ แล้วก็เงินอีก 63,000 นะฮะ คือถ้าเราได้ดาวเนี่ย ตามที่กำหนดนะฮะ เราก็จะวิจัยไอ้พวกนี้ไปได้นะฮะ เราจะได้รถถังคันใหม่นั่นเอง ถ้าพูดตรงๆนะฮะ คือได้เข้ามาดูส่วนของกระสุนมั่งนะฮะ กระสุนนี้ก็จะเป็นกระสุนระเบิดนะฮะ ของระเบิดแรงสูงนะฮะ คือ M48 นะฮะ ก็นะฮะ และนี่คือกระสุนระเบิดแรงต่อต้านรถถังอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ความเสียหายก็ประมาณ 120 ถึง 200 เลยทีเดียวนะฮะ M66 นะฮะ ก็รถถังแต่ละรถถังนะฮะ คือกระบอกปืนนะฮะ มันจะไม่เหมือนกัน มันจะบรรจุกระสุนได้ไม่เหมือนกันนั่นเองนะฮะ แล้วแบบนี้ฮะ ดูนะฮะ กระสุนเจาะเกราะฮะ จะมีกระสุนเจาะเกราะ แล้วกระสุนเนี่ย นี่คือกระสุนเจาะเกราะนะฮะ อันนี้ AP นะฮะ คือกระสุนเจาะเกราะนะฮะ สามารถเจาะเกราะรถถังได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นกระสุนที่บวกค่าเจาะเกราะหรือค่าอะไรเข้าไปนะฮะ และกระสุน HE นะฮะ คือกระสุนที่ระเบิดนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ ก็เราจะมาเล่นกันนะฮะ อีกรอบหนึ่งนะฮะ ให้คนอื่นให้คนดูกันนะฮะ โอเค ลุยเลยนะฮะ ถ้าไม่ยินเสียงผมก็ขออภัยเหมือน part แรกนะฮะ part แรกนี่ไม่ได้ยินเลยนะฮะฝั่งเรามีเต่านะฮะฝั่งมีเต่าหนึ่งคันนะฮะ คือ แฮสเซนเนี่ยคือฮาเซอร์เนี่ยฮะเป็นรถถังที่ เราต้องอ้อมไป ยิงด้านหลังนะให้มัน กระจายนะคือถ้ามันยิงด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่เป็นไรเพราะเกราะมันแข็งมากนะฮะ เราก็เลยอ้อมไปยิงด้านหลังกันนะฮะ แต่รถผมนี่อาจจะไปไม่ได้ครับเพราะว่าความแรงเนี่ยมันไม่อยู่ที่รถผมเลยมันเป็นที่ เอ้ยไม่ใช่ดิความแรงของรถนะฮะความเร็วอะฮะความเร็วฮะแต่ว่าความแรงของปืนเนี่ยคือไว้ใจได้อยู่นะฮะแต่ความแรงของรถนี่ไม่ไหวนะฮะ แล้วพวกสั่ง tier 3ของอเมริกานะฮะ เป็นปืนที่แบบเหมือนกับหูหมามาก นะฮะเราก็มาดูรถถังเมื่อกี้เห็นแล้วหนึ่งคันเห็นแล้ว โอ้โหไม่โดนนะฮะ พลาดได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ มายิงกันแล้วมายิงกันแล้วฮะ มายิงกันแล้ว เราจะไปแจมด้วยนะฮะ ขอแจมด้วยสิ ขอแจมด้วย ผมขอแจมด้วยได้ไหมอ่ะ ทุกคนเจอ ขอแจมด้วยสิ ทุกคนเจอ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่นี่ แถวนี้นะฮะมีมันอยู่แถวนี้นะรอมันขึ้นมา รอตัวรถถังขึ้นมา เฮ้ย ยังไม่จบ แอบอยู่หลังนะ โอ้ไม่โดนอีกแล้วนะฮะ ตัวพาดเป้าคือผมนี่เองนะฮะ มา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 รอบอีกรอบคราวนี้เจอกูแน่ เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว ผลปรากฏนะฮะทำหาอะไรเขาไม่ได้เลยนะฮะ โอ้ยอย่ายิงได้ไหมเนี่ย นี่ยิงได้แล้วหนึ่งคันหรือเปล่ายังนะฮะ แม่งโคตรยิงโคตรยากเลยแม่ง มา หลบก่อนหลบก่อนอย่าอยู่นิ่งนะอยู่นิ่งเป็นเป้านิ่งอ้าวตายตาย โอเคเรายังรอดอยู่ แต่ยิงเขาไม่ได้เลยนะฮะประเด็นนะฮะ ไหนวะ ออกไปสิวะ ไม่กล้าออกมามั้งฮะ โอ้ทีมเราบุกโคตรๆเลยเนี่ยหาเส้นหาเส้นระวังหลัง หาเส้นระวังหลัง หาเส้นผมจะเรียกมันหาเส้นนะเหมือนขนมนะฮะ ยิงมันยิงมัน โอ้ย เข้าเต็มเต็มฮะแต่เลือดเหลือผมเหลือ2นะฮะผมไม่เข้าเต็มเต็มแล้วนะฮะแต่วันนี้ มา หลบหลังหาเส้นวะ หลบข้างหลังแล้วก็ยิงหลบข้างหลังแล้วก็ยิงไปลาดไปลาดไปลาดฮะไปลาดหาเส้นเขานะฮะไปลาดเต่า อุ้ย นี่ฮะ รอดนะฮะ โอเค ยิงรถถังได้ประมาณ1คันนะฮะ นี่ชัยชนะ น่ารักมากนะฮะ โอเคก็เราจะได้ประมาณ2ตานั่นเองนะฮะ อีกตาหนึ่งพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย โอ้ย อากาศเมืองไทยนี่ช่างร้อนเหลือเกิน หรือเปล่านะฮะ มา ถ้ายิงตีนตะขาบได้นะฮะคือรถถังนะฮะจะเสียการ แบบเคลื่อนที่ไปนะฮะคือเราก็ต้องทำลายตีนตะขาบก่อนนะฮะก่อนที่จะทำลายอย่างอื่นนะ เพราะว่าทางอื่นจะมีเกาะนะฮะแต่ว่าทางตีนตะขาบเนี่ยจะไม่ค่อยมีเกาะนะฮะเป็นส่วนที่เปาะ กับข้างหลังนะฮะก็เป็นส่วนที่เปาะเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นเราจึงต้องทำลายตีนตะขาบกับข้างหลังนะฮะแต่ว่ามันก็เข้ายากนิดนึงนะฮะ มาได้เวลาลุยกันแล้ว เสียงเครื่องยนต์ นะฮะ เครื่องยนต์รถถังของผมเนี่ยชนแม่งต้นไม้เกะกะ เกะกะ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  นี่ ไปทางนู้นแล้วฮะแล้วเราก็อยู่กับ PZ38 นะฮะ ขออภัยในความไม่ได้ยินเสียงนะฮะ คือปัญหาเรื่องการเสียงเนี่ยคือปัญหาที่สุดของผมในการแคสเกมเลยนะฮะ ไม่ได้ยินเสียงเนี่ยปัญหานี้เกิดจากอะไรก็ไม่รู้นะฮะทั้งใส่หูฟังก็แล้วใส่อะไรก็แล้วนะฮะ เพราะว่าถ้า แคสแบบไม่มีหูฟังเนี่ยคือเสียงเกมมันก็ดังเกินนะฮะทำให้ผมต้องปิดเสียงเกมนะฮะ แต่ถ้าแคสแบบมีหูฟังเนี่ย เราลุยน้ำแล้วเอา ก็ทำให้ผมเสียงไม่ค่อยได้ยินนะฮะ เป็นไปได้นะฮะ ไม่โดนนะฮะโทษทีนะฮะ อุ้ยมันยิงโดนยิงโดนยิงโดนเอาแล้ว มีแดกซะ อยู่ข้างหลังไม่เห็นหรือไงไอ้ กลวกเอ้ย โอ้ยโอ้ยทางนู้นทางนู้นทางนู้นเอากันแล้วฮะ ก็จะ หันไปที่ตีนตะขาบก่อนนะครับอันดับแรกอันดับแรกอันดับแรก นี่ไงทำลายรถถังข้าศึกได้คันหนึ่งแล้วนะฮะเราก็สบายใจแล้วฮะ แล้วเราจะไปทำลายรถถังอีกคันได้ไหมฮะมาจังหวะนี้ มาได้เวลาบุกตะลุย ในส่วนที่ไม่ใช่ของเรา เราจะจัดการให้หมดทุกคัน <laughs> ได้หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยนี่มาคันนี้ กู เห็นมึงนะเว้ยไม่ใช่กูไม่เห็นมึง อย่ายิงกูอย่ายิงกูรถกูเปาะรถกูเปาะพลาด ตีนตะขาบ นะฮะเราก็ยิงส่วนที่มันเปราะที่สุดของรถก่อนนะฮะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอเคเรามาเปลี่ยนกระสุนนะฮะนี่คือการเปลี่ยนกระสุนนะฮะโอเค นี่คือการเปลี่ยนกระสุนของรถ เปลี่ยนกระสุนกันก่อนมา เจาะเลยกระสุนเจาะเลยกระสุนเจาะเลยเหมือนจะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะฮะนี่รอดเหมือนเดิมนะฮะ รอดรอดรอด รอดแล้วโอ้โหทำลายได้ทั้งหนึ่งคันนะฮะ นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ใครชอบที่ผมก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วกด Subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน see you again ฮะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย